ตัดขาจ้ะ ตัดขา เอา โอ้ย ยายสะออนดอกนี้จ้ะ พุ้นน่ะ สะออนค่ะ สะออน พุ้น ขาก็งามๆ จ้ะ บ่ได้ใส่ถุงมือเลย พุ้นน่ะค่ะ นั่นค่ะ โอ้ย เอื้อยเพิ่นย่างไกล เก็บแล้วจึงไปตัดขาเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย เอากลุ่มเดียวจ้ะ อยู่นี่ ได้หลายดอกเติบ นี่จ้ะนี่ จังว่าเหยียบซะก่อนจังอันนี้พี่น้องเอ้ย จ้ะ นี่พ่อเอื้อยเพิ่นสองคนเนาะค่ะ บางหนึ่งเพิ่นก็มาเก็บเห็ด ก็บอกกันเนาะจ้ะว่าเห็ดออกหม่องใด นี่จ้ะ ฟางแดด ได้เบิ่งคักๆ แล้วเอื้อยพุ้นน่ะ ยายเหยียบมุ่นอุ้ยปุ้ยจ้ะทุกคน เสียดายเด้ ขออภัยเด้อเห็ดเด้อ ฟางแดด ยายฟางแดดจ้ะ โอ้ย ตัดกันมาตัดใส่แดดเนาะจ้ะเนาะ อยากอันตัดที่หม่องเก่าเพิ่นเนาะจ้ะ หม่องเพิ่นเกิด ปีหน้าเพิ่นยังเกิดให้กินอีก ออกหม่องเก่าได้นี่ค่ะ เฮาเคยถมไว้หม่องนี้ ย่างมาเบิ่งเพิ่นก็ออกเนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ ดอกงามๆ จ้ะ อยู่ใต้มอส นี่จ้ะ อยู่ใต้มอส เหยียบ ยายเหยียบมึงเนี่ยพุ้นน่ะ เสียดายจ้ะ ต้องเอาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ นั่นเด้จ้ะ นั่น อุ้ย พุ่น พุ่น นี่จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ แฝด แฝดจ้ะ แฝด ไหนพี่ น่ะ หม่องเคยเก็บ น่ะ โอ้ พุ้น พุ้นอีกดอกหนึ่ง นี่ นี่จ้ะ นี่ เนี่ย งามค่ะ งามนี่ มาเลย พี่ เนี่ย งามเอ้ย พุ้นนะ มีแต่ดอกงามๆ นี่ ออกปีนั้นน้องมาเอาเคิ่งกะต่าอยู่ว่าป่านี่น้อยๆ นี่ นั่น พุ้นดอกนึงเอ้ย เพิ่นเห็น พุ้นจ้ะ พุ้น ได้ยองเอาจ้ะ นี่ดอกนึง พุ้นดอกนึงเอ้ย พุ้น
พุ้นดอกนึง
เออจ้ะ นั่น อ่ะ เก็บพี่ เก็บ
เอาขึ้นมาออกจังซี่
เก็บ เก็บ ออกแล้วเอ้ย ออกมาฮอดพี่
ตัดขาจ้ะ ตัดไว้นี่ ปีหน้าเพิ่นก็ออกนี่จ้ะ นี่จ้ะ ดอกงาม แม่นละพี่นะ เลาะตีนเลย มันเคยออก แต่ว่ายังบ่ออก ออกเลาะป่าไม้ ปีนั้นน้องเอาอยู่หั่นละพี่ จุ่มหนึ่งเคิ่งกะต่าเลย เลาะตีนเลยนะ เรียงแถวอากลากอยู่ มีแต่ดอกงาม นั่นจ้ะ โอ้ ได้สองหมู่ ใกล้แล้วพี่ หาตัวจ้ะ
จ้ะ ผู้ใดเห็นบ่พี่ เนี่ย ได้ย้อนบ่เคลียร์ นั่นจ้ะ นั่น ผู้ใด ผู้ใด งามคักเนาะพี่เนาะ ป๊าด ซะบ่หัวเกือบบ่เคลียร์ พี่น้องเอ้ย นี่ เอาดอกหนึ่งอยู่นี่ว่างนั่น งามจ้ะ งามคักจ้ะ เนาะ ดอกเห็ดใหญ่เด้เอ้ย เบิ่งคักๆ เด้อพี่ เลาะใต้อัน <laughs> เหง้าไม้เนาะ เพิ่นบังแม่นเนาะจ้ะ บ่เห็น น้องเอาไม้เคลียร์กันเลย ฝุ่นเขียดก็ได้มาถ่ากินอันแมงไม้ ฮะ ฟ้าน้องจับตัวหนึ่งหันตื่นอยู่บักแฮง <sighs> ฝุ่นค่ะ หมานจ้ะ หมาน โอ้ย ดอกงามคัก ตื่นเต้น ตื่นเต้นอีกแล้ว ตัดขาจ้ะ ได้จากตัดไว้หม่องเก่าเนาะค่ะ เพิ่นออกหม่องเก่าอีหลี ปีหน้าเพิ่นก็ออกอีกนี่จ้ะ หม่องเฮาตัดขาถิ่มไว้นี่ โอ้ย งามคัก สะออนจ้ะ ป๊าด ทุกคน พุ้นน่ะ ดอกนี่ก็ได้ งามคักงามแน่ บักใหญ่จ้ะ โอ้ย สะออนจ้ะ สะออน ตัดจังซี่ยายก็บ่ถนัดเนาะค่ะ ขาอยากเป็นอันนี้จักหน่อยค่ะ งามจ้ะ งาม เอาได้ ทำความสะอาดเพิ่มเติมที่บ้านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พุ้นน่ะ สะออนจ้ะ สะออน พุ้น ดอกบักใหญ่ค่ะ นี่จ้ะ หม่องยายเอา พุ้นค่ะ พุ้น เทอเลอร์อยู่ ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ โอ้ย สะออน สะออน โอ้ย ดอกงามคัก ป๊าด พุ้นน่ะ ตื่นเต้นจ้ะ ตื่นเต้น พุ้นน่ะ แต่ว่าป่าฮกแน่จ้ะ ป่าหญ้าเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ อีกแล้ว นี่ค่ะ เจออีกแล้ว นี่ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ค่ะ อุ้ย พุ้นอีกดอกหนึ่งจ้ะทุกคน อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ดอกงามคัก นี่จ้ะ โอ้ย เห็นบ่ ป๊าด ขางามคักค่ะทุกคน พุ้นน่ะ งามจ้ะ งาม พุ้นน่ะ อุ้ย สะออนดอกเห็ดจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่สองดอกแกงอิ่มเลยจ้ะ นั่นจ้ะทุกคน เกือบยายเหยียบ นะ เกือบเหยียบอีกแล้ว นั่นค่ะ นั่น นั่น เอาหม่องเดียว หาอีกจ้ะ หาอีก มีอีกไหม เนี่ย มันเคยออกอยู่นี่พี่ ป๊าด นี่เด้ ฮอยคนนั้นย่างแตกอุ้ยปุ้ยจ้ะ เหลือตา โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย สาม นี่จ้ะ หนึ่งดอก นี่ค่ะ เอ้ย มาเพิ่นย่างอ้อมมานี่ ตั้งโจโก้อยู่พี่ นั่น สามดอก นี่ค่ะ สามใบเถาน้อยๆ อีกอันหนึ่ง ฮะ เพิ่นสะท้อนแสงอันตะเว็นเด้เอื้อย เนี่ย คันตะเก่าเอาเลาะอันนี้เนาะ
ย่างไปนี่ ย่างไปหั่น
บ่
แล้วก็เข้าไปหั่น
<laughs> อุ้ย นั่น มีอีกบ่เอื้อย บ่แน่เด้ หม่องนี้จะหาก็ออกได้พี่ ดอกยังบ่ใหญ่เด้
ตาคนบ่คือกันอีหลี
ฮะ นั่นจ้ะ เห็นเห็ดหลายก็ตื่นเต้น เอา
ตัดไปนำ
ตัดไปนี่ พอออกนี่อีก แม่นละพี่ อันนี้บ่แม่นฮอยเขาลกไปบ่นี่ เอา อันนั้นเด้ ทุลูนี่
แม่นบ่
เป็นตาแม่นแท้พี่
บอกว่าข่อยเหยียบไป
พอดีเป็นตาแกงแซ่บเนาะเอ้ยเนาะ อันนี้เนาะ คันตะเก่าก็เอาเลาะต้นไม้อันนี้เนาะ เจ๊เหมียวเพิ่นยังว่าอัน เฮาก็ไปหาเลาะต้นไอ้นี่เพิ่นว่า มันบ่มีได้พี่ มันมีอยู่ต้นเดียวดิ
ก็มาเปิดแกะๆ ที่นี่เพิ่นว่า
บ่ ดอกมันน้อยเอ้ย คันเฮาได้เห็นดอกหนึ่งก็ไคอยู่ดอก พุ้นจ้ะ เอาตัดเอาแน่เอ้ยนั่น เต็มตะกร้าเลยเด้อนั่น น้อยๆ นั่นผ้าปกอยู่น่ะ ตัดออกโลดพี่ จั่งบ่หนักตะกร้าเฮา มีดข่วนเข้าไปเลยเอ้ย นั่นดิ
ตัดจ้ะ ตัด ตัดขา นี่ กองไว้เนี่ย ปีหน้าก็ออกอีก ขาก็งามจนสุดนะพี่ สะออนจ้ะ สะออน โอ้ ยายได้เก็บแล้วบาดนี้ สะออนแต่ทางอื่นเพิ่นเก็บจ้ะ เนี่ย ได้เก็บแล้วค่ะ พุ้นน่ะ ดอกเห็ด มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ เห็ดอันอยู่เยอรมันนี่ หม่องยายอยู่นี่เนาะจ้ะ ทางนี้นี่ ดุสเซลดอร์ฟนี่ เห็ดออกช้ากว่าหมู่ค่ะ ช้าเบิดซุหม่อง เพิ่นกินจนอิ่มเบิดแล้ว เจ้าของจั่งได้กินเนาะจ้ะ เห็ดทางยายออกช้าแล้วก็ได้เก็บหล้าช้า โอ้ย ขออภัยด้วยจ้ะ มัวแต่พากย์ ยายมันเขี่ยออกอยู่บ้าน สะออนจ้ะ สะออน ดอกพอดีกำลังอันแซ่บจ้ะ งามจ้ะ สวยงาม พู้นล่ะค่ะ ดอกเห็ดสะออนเด้ ค่อนกะตาแล้วจ้ะ
โอ้ย เกือบจะเหยียบ นี่จ้ะนี่ นี่ค่ะ ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว นี่ เกือบจะเหยียบ นี่จ้ะ ป๊าด ดอกงามแท้ ดอกงามค่ะ งามงามงาม นี่จ้ะ นั่น สวยงามมาก นี่ นี่อีกดอก นี่ค่ะ หมดไป ได้ถอดถุงมือจ้ะ นั่นค่ะ เห็นแล้วได้พี่ นั่น นี่จ้ะนี่ นี่ค่ะ นั่น เนี่ย นี่ กลุ่มเดียวค่ะ นี่ หมู่เดียว มีอีกบ่ นั่นจ้ะ เกือบเหยียบค่ะ เกือบเหยียบ นั่น เพิ่นเพิ่งโผล่มอด บ่แม่นเหยียบแล้วบ่นี่ ได้ค่อยๆหาจ้ะ ย่านเหยียบเพิ่น นั่น หม่องเดียวจ้ะ
ตัดขาจ้ะ ตัดขา ขาก็อยากอันนี้จักหน่อยอยู่เอ้ย มาจิ้มออกอยู่บ้าน นั่นจ้ะ โอเคอยู่ค่ะ โอ้ย มื้อนี้ลุยเบิดมื้อกับเอื้อยเพิ่น คักจ้ะคัก ได้ย่างป่าได้เหื่อได้แฮง ออกกำลังกายเนาะพี่เนาะ ว่าแต่ได้เห็ดแน่กะโอเค คุ้มอยู่พี่ นี่จ้ะ ดอกงามงามตลกตะแลก ขาก็งามเลยพี่ อ่ะ หัวหัก ถุงมือก็บ่ใส่อีกแล้วยาย หนามเกาะมืออีกแล้ว
เอ้ย ลาวตาดีจ้ะทุกคน พุ้นน่ะ เห็ดผึ้งทอง กากซากอยู่ พุ้น นี่ ถุงมือกะบ่ใส่เลย หาพี่ น่ะ
โอ้ย ดอกน้อย
เอาโลดแล้ว เออ พอดีอันดอกละคำนี่ได้นี่ สดนะ
มันลอยๆ แล้ว
เออ หย่ำกรุบๆ พอดีซั่นนี่หั่น อันนี้จ้ะ
เอาคือมาออกซ้ำนี่
จาก
มันก็ออกคือว่าออก
นี่หลายเติบ ออกเท่านั้นบ่เอ้ย มาออกอันใต้บันไดนี่จ้ะ นี่นี่นี่ หม่องเพิ่นยิงสัตว์ <laughs> นี่ค่ะนี่ เออ นี่ จื่อไว้เด้อพี่ <laughs> คันกึกกึกกึกหมูป่า นี่บันได <laughs> นี่จ้ะ
ขึ้นไปหน้าขึ้นแล้ว
เออ จื่อไว้เอ้ย
แต่ว่าปีนี้มันก็ขึ้นบ่ได้ดอก ฮ้อน
สุดแล้วค่ะ สองคนพี่น้อง อันนี้ของพี่เพิ่น พี่น้อมจ้ะ เต็ม <laughs> กระต่าน้อยเลยจ้ะ หนักตึกซึกคือกัน อันนี้ของ Jai Koh Kiau นี่จ้ะ โอ้ย พากันหม่นป่า ม่วนม่วนจ้ะ ได้หลายเติบ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมยายเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยายนำแหน่เด้อจ้ะ ยายขอฝากนำแหน่เด้อ ออกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวานกระไดเยอรมันจ้ะ ทางยายนี่ ดุสเซลดอร์ฟจ้ะ มาเด้อ มาเก็บเด้อ แต่ว่ามาบ่ได้ก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะ อันนี้เหลือตาเพิ่นค่ะ ขอบคุณค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีค่ะ